สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ แล้ววันนี้ก็จะมาเว้าเรื่อง คอมเมนต์นะครับ เรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาคอมเมนต์ ผมอ่านแล้วก็ มันใส่คำบ่ถูกต้องปานใดนะ ผมบ่ได้หาแดกกับคนจรเนี่ย จะมีคอมเมนต์ของคุณนายนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งหรอก ขึ้นที่แรกกับผมติดตามนับถือยังกว่าเพิ่นเขียน ดูตลอด แล้วก็เพิ่นลงท้ายด้วยว่า หาแดกกับคนจร โอ้ย ใส่คำแบบฟังแล้วก็ มันบ่ได้หลายปานนั้นเด้ แม่นอยู่บ่ มันว่าคลิปถ่ายตั้มวังดู่ก็ได้เงินหมื่นเงินแสน มันบ่ได้ดอกพี่น้อง อยากจะยอดวิวหั่นละ คันเงินได้คือจั่งยอดวิวนี่ก็สิไคอยู่ เพราะว่าเขาหาแดกกับคนจร มันว่า ป๊าด ใส่คำแม่งแนวไหนวะ ซวยดีแล้วมึงนี่เนาะ เบิ่งคลิป มึงเคยซ่อยเหลือคนบ่ล่ะ อันนี้คือที่มาถ่ายนี่คือซ่อง กกแต้ เป็นซ่องถ่ายคลิป มึงบ่ให้กูถ่ายคลิป มึงสิกูถ่ายหยัง แม่นบ่ครับพี่น้องครับ หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็คือ หลวงพี่จอนนี่เขาก็ฝาก เขาไม่ว่าง จอนนี่มีงานเยอะ ไปภารกิจ ไปเห็นคดี ไปดูร้านอาหาร บ่ว่างก็เลยฝากผมเบิ่งมาแหน่ ดูตั้มวังดู่ด้วย ก็มาส่งข้าวส่งน้ำนี่ล่ะ
แล้วก็เคยรู้จักกัน
ก็เคยอยู่นำกัน เคยถ่ายคลิปนำกัน ไปนำกัน คือเห็นสมัยตะกี้ กินอยู่นำกัน นอนก็นอนอยู่เฮือนแต่โทน ถ่ายคลิปก็ถ่ายนำกัน คนมาดูคลิปเมื่อวานผมก็ด่าผมเลย หาแดกกับคนจร เพิ่นว่า
รู้จักลาวบ่แม่นแต่ปี 64
ทำไมไม่ช่วยเหลือ ทำไมต้องถ่ายคลิป ทำไมมันช่วยเหลือให้ดีกว่านี้ ก็คือทุกคน พี่เจนนี่ก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล เขาไม่ชอบ <coughs> เขาหนี คุณหมอคุณนั่นเขาก็บ่ได้ว่าง ว่าจะเบิ่งคนผู้เดียวเนาะ ภาระเขาก็เยอะ คุณหมอ ว่าอะไรนะ เอาไปหลายเทื่อแล้ว สามสี่เทื่อแล้วมันก็หนี สอบถามแล้วว่ามันบ่มักแนวนั้น คนเรามันชอบแบบนี้ ที่ผมเอาเงินให้ เอาข้าวให้กินนี่คือบ่อยากให้มันไปขอทาน กลัวรบกวนชาวบ้านเขา มันเป็นโรคที่สังคมรังเกียจ อีกอย่างหนึ่งคนกับ FC ตั้มวังดู่ก็ได้ ก็อยากเบิ่ง อยากเบิ่งชีวิต การใช้ชีวิตของตั้มวังดู่ อยู่ตรงไหน ทำอะไร กินยังไง ร่างกายเป็นยังไง ใกล้หรือยัง ใกล้จะเป็นตำนานแล้วบ่ คอมเมนต์ดูเหมือนจะดี แต่โห แม่งใช้คำว่าแดกเลย มึงโตมาสภาพแบบไหนวะไอ้คนนี้เนาะ อย่าออกสื่อเด้อ ถ้ามึงดูอยู่ มึงคอมเมนต์มาเลยนะ อย่าให้กูออกสื่อเด้ มึงอิจฉามึงเคยช่วยเหลือคนบ้างหรือเปล่าวะไอ้คนนี้นี่ พ่อแม่มึงสอนมายังไงวะ ใช้คำเหมือนจะดูดีอะแต่แม่งแอบด่า <laughs> โอ้ซัวของเรามึงเนาะโอ้ยผมติดตามกันตลอดครับ มันไปเถียงเขาเบิด คนคอมเมนต์เขาก็คอมเมนต์ด่ามันก็ไปเถียงเขาเบิด
เราบ่มีคนคุยนำ
พ่อแม่มาหยอกบักกันนี่ แต่น้อยพ่อแม่มาหยอกไอ้นี่ มึงขาดความอบอุ่นหรือไงมึงจะให้คนมาด่ามึงหรือไง เว้าสู้ฟังนั่นมันนั่งอยู่นอนอยู่เห็นมันนั่น เพิ่นมันเนี่ยอยู่เพิ่น <laughs>
<laughs> เออซูมให้เบิ่งกัน
ไผเห็นมา
เออไผวะคือบ่ลงรถอ่ะ
ตาเดินบ่รู้จักเทื่อยามไหนจะเอาของมาส่งกู
<laughs>
<laughs> บางคนก็อยากดู
FC เราก็มี
FC เราก็มีก็อยากเบิ่งอันไหนคนเบิ่งหลายคนก็ถ่ายตัวเนาะ ช่องข่อยถ่ายคลิป มันวุ่นวายอิหยัง คันว่า ช่วยเหลือคนมันจำเป็นต้องถ่ายคลิป เอาช่องกูเนาะ ว่าถ่ายคลิปที่กูไปถ่ายหยัง
ซอย อันซอยบ่ได้ทายน่ะก็บ่อืด
ก็จะถ่ายให้ FC เบิ่ง FC มันก็อยากเบิ่งถ่ายให้เบิ่งแหน่ถ่ายข้อมือแฮ่งดีถ้าคุณไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านไปเบิ่งคลิปอื่น ไปเบิ่งคลิปต่อยมวย จะไปเบิ่งคลิปหยังไร้สาระเบิ่งคลิปหาปลา
อืม
มันว่าซ่องถ่ายคลิปเนาะมันก็ถ่ายคลิปกูจะถ่ายหยังเนาะ คนเบิ่งหลายกูก็ถ่ายตัว โอ้สมองนะมึงนี่เนาะ ทำไมไม่ดูแลให้ดีกว่านี้เพิ่นจังว่าก็ดูแลแล้วเด้มันบ่เอามันมักแนวนี้ทุกคนช่วยเหลือหมดแล้วถ้าคุณดูคลิปมาตลอดคุณจะรู้ อันนี้ไปส่งโรงพยาบาล2 เทื่อ 3 เทื่อแล้วมันก็บ่อยู่ก็มาถามแล้วว่ามันบ่อยู่บ่ได้มันบ่รักษามันซื้อยากินตามการเอาซ้ำตายมันมักจังซี่
ก็ อืม
เขาคุยกันแล้วทั้งที่ถ่ายคลิปแล้วก็มาถ่ายคลิป คือว่ามันบ่รักษาปฏิเสธการรักษามันอยู่บ่ได้คือมันเป็น คือแดงอะ ความชอบ หรือว่าโรคชนิดหนึ่งที่ว่าอยู่กับหมองบ่เป็น กูต้อง อยู่โลกกว้างทุ่งวาเลนเดอร์ จะไม่จำกัดไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ คุณหมอเขาก็เอาไปรักษาอยู่แต่มันบ่อยู่ให้จะไปนั่งเฝ้ามันเบิดมื้อเบิดคืนเนาะงานการเขาบ่อึดบ่อยาก โอ้บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง คอมเมนต์ นายศาสตร์คักเนาะ ซัวเนาะมึงนี่ กินน้ำก่อน
ลงไปหาเราพุ่นแล้วเหลียวเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ
อันนี้ โดนทายไปไหนมันยังหนึ่ง เรียปากอยู่แล้วก็บ่ออกไปเตือนนี่ก็ได้ตั้งกล้องนี่กูจะเปลี่ยนใหม่หรอก
เอาเปลี่ยนติล่ะเงินเดือนบ่
นายศาสตร์
เอาเบิ่งนั่นแล้วเฮ็ดจังนั้น ผู้ใหญ่นี่คือมาสูบยาใส่เรานี่
เนี่ย นะคนนวดขานวดแข้ง
เตี้ย
นี่นะครับก็นอนนี่ฝนตกลิ้น
นี่แล้วอยู่จั่งซี้ล่ะ
นี่ล่ะ ให้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ก็ย้านว่า ให้มันไปอั่น หาขอทานรบกวนแม่ค้าชาวบ้านย่างตลาด
อืม
ก็ถ่ายให้เบิ่งนี่แหละครับ FC ครับถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ
มื้อหนึ่งก็ลงคลิปสองคลิปก็มันคลิปอื่นอยู่ก็เบิ่งคลิปอื่นก็ได้เนาะ
แม่นมื้ออื่นก็สิไปตีมวยก็จั่งเบิ่ง
อืม
คือว่าติติงได้เด้ไม่ใช่คำใส่คำที่มัน คือจั่งกู บ่มีนี่แหมคือจั่งกูมาหาแดกกับคนจรมันมาป๊าดมันหลายๆเป็นล้านพุ่นติ
สิว่าเห็นขับรถหลายคันหาแดกเขาว่านี่ติ
เออ
บ่แม่นเด้อ
ธุรกิจผมก็มี ของเก่าผมอยู่สมุทรสาคร อันนี้คือเฮ็ดมาคือมันได้เฮ็ดมาแล้ว มันมี FC พอได้ ตอบคอมเมนต์กัน ม่วนๆเงินนั้นมันบ่ได้พอปานใดดอก หาแดกกับคนจรมา คำนี้แหม กูอยากซัดหน้ามึงเด้บัดนี้มึงอยู่ไสวะ เถียงเขาได้บักนี้ มึงดูไว้นะมีปัญหามาคุยกันได้น้อง ใช้คำให้มันสุภาพหน่อย ตอนแรกก็จะมั่วซ่าหรอก คอมเมนต์ติดจริงธรรมดาเขาจะด่ากันเขาบ่รู้จักกันเนาะ รู้จักแค่เพียงคลิปแค่สั้นจักเบิ่งคลิปบ่เบิ่ง
อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับ มันขึ้นชื่อให้เดี๋ยวกูสิขึ้นชื่อให้มึงเลยเนี่ย พูดจาให้มันดูดีให้เกียรติคนอื่นมั่งนะครับบุญก็
เห็นว่าเราเฮ็ดคลิปอยู่หน้าจออยากด่าอยากจิกหัวด่าจั่งใดก็ได้ติมันบ่แม่นเดะในหมู่บ้านนี่ก็บ่มีผู้ใดสิมากล้าด่ากันจั่งซี้เดะถ้ารู้จักอะ
ทิศ ไม่ใช่ว่านั้นผมก็ให้เขา ตั้มวังดู่ก็ถ่ายให้ถ่าย วันไหนเงินมาพอได้ซื้อข้าวให้มันกินล่ะก็เราคุยกันอยู่แล้วหลังไมค์หลังกล้องเขาคุยกันอยู่แล้ว
เออแล้ว
คุณไม่รู้เรื่องคุณก็อย่า มาคอมเมนต์ทักมาถาม เข้าใจไหม เข้าใจอยู่บ่ ส่วน นักเรียนเขาเซเว่น
อืม
ฝากไว้ให้คิดเนาะ ผมก็จะถ่ายลงแน่นี่ล่ะ ถ้าตั้มวังดู่อยู่ที่ อำเภอพิบูลผมก็สิถ่ายมื้อหนึ่งสองมื้อลง อัปเดตความเคลื่อนไหวทราบมันเป็นตำนาน FC เขาก็หลาย ผ่านไปผ่านมาเขาเบิ่งคลิปเขาก็ซื้อขนมซื้อน้ำมาให้มันกิน
อืม
มันก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งก็ดูแลได้เท่านี้ มันมักจั่งซี้
นี่ล่ะคือการช่วยแล้ว
ซอยแล้วส่ำนี้ล่ะซอยพยายามซอยสิบ่ให้มันไปลำบากคนอื่นน่ะถ้าเจ้าอยากซอยได้ดีกว่านี้เจ้าก็มาเอามาอยู่นำ
โอนเงินมา
เอาเงินมาให้มัน ไม่ทำแล้วเสือกสงสัยอีก มึงว่ามันได้เงินหลายปานนั้นติ คุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำอย่าสงสัยผมบอกไว้ให้ แล้วก็ไปเม้นต์คนอื่นหรือช่องอื่นก็ใช้คำมันดีๆหน่อย บอกให้ นักเลงกับคนที่ ไม่ให้เกียรติคนอื่น มาทานนี่ดี สมบัตินั้น บ่เครียดได้ไผง่ายๆได้พี่น้อง หาแดกกับ คนจรป๊าดกูทุกข์กูยากปานนั้นบ่วะ มึงก็ด่ากูคักแท้วะ อ่ะไอ้คนนี้มาคอมเมนต์ด้วย ทำเป็นไรพี่น้องคลิปเนี่ย
อืม
อืม ตามมึงดู
ไอ้ด่าตั้มพุ่นล่ะตั้มแล้วไอ้
เออเวลาตามมึงดูคุณ ด่าลวดตามมึงดูวะ
เออด่าว่าตั้ม เอาให้เบิ่งนะ นี่เอานี่แล้วนอนเนี่ยนั่งน่ะ
ไหนมันเห็นเหรอแรงจะมา
เป็นหยังจะมาโทรกระโหลกกระเดือแท้
เอา <laughs> เออเอาเหรอ ไป
แรงจึงจะเอาสื่อเขา ไม่
อืม
โอเครู้เรื่อง แค่นี้ละ ไปเมื่อ